สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมะตูมเปิดใจขอโทษพีเคผ่านมรสุมลูกใหญ่จนได้รับบทเรียนที่มีค่ามากมายเลยล่ะครับสำหรับนักแสดงและดีเจคนดังอย่างมะตูมเตชินพลอยเพชรหลังก่อนหน้านี้เคยจัดปาร์ตี้จนเกิดเป็นคลัสเตอร์ใหม่และต้องหายหน้าจากวงการบันเทิงไปนานซึ่งหลังจากที่ comeback อีกครั้งเจ้าตัวก็ได้มาออกรายการคุยแซ่บ SHOW เพื่อเปิดใจถึงมรสุมที่ผ่านมาและยังได้เปิดใจถึงรุ่นพี่ในวงการอย่างพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรด้วยว่าครั้งหนึ่งตัวเองเคยลาออกเพราะไม่อยากจัดรายการร่วมกับพีเคโดยหนึ่งพิธีกรได้บอกว่ามีคนหนึ่งที่มะตูมอยากขอโทษมาตลอดเหมือนกันที่อยู่ในใจพี่พีเคค่ะพีเคถามว่าเรื่องอะไรมะตูมบอกว่าพี่พีเคไม่เคยรู้และตูมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนตูมเคยขอ airtime ไม่จัดรายการกับพี่พีเคเมื่อปีที่แล้วครับขอลาออกเพราะตูมรู้สึกว่ายิ่งตูมอยู่กับพี่พีเคเท่าไรตูมยิ่งดูต่ำลงด้อยลงตูมรู้สึกพี่คือความมืออาชีพคือเขาดูเป็นคนที่มีของอะแต่ตัวเราเองกลับด้อยค่าตัวเราเองเราปรุงแต่งไปก่อนตูมเคยขอไปแล้วว่าไม่อยากทำกับพี่พีเคเพราะว่าพี่พีเคดูแพงไปแล้วหนูยิ่งดูราคาถูกกว่าเดิมอีกแต่ทุกคนเชื่อไหมพี่ชายคนนี้พอตัดมาหลังกล้องพี่แม่งเป็นคนที่โคตรน่ารักเลยและกล้าออกตัวเลยนะครับว่าไม่คิดเหยียดใครไม่เคยด้อยค่าใครแถมดูว่าใครต้องการอะไรแล้วดึงคนนั้นมาให้อยู่ระดับเดียวกันที่ตูมจัดรายการแฉข่าวเช้าได้ดี 80% คือพี่พีเคเขาอาจจะโอเคมากตอนนี้เก๊กแต่ตูมรู้ว่าลึกๆในใจพี่พีเคก็รู้ว่าการที่เราไปทำงานด้วยกันเราไม่ได้เงินเยอะพี่มีตัวเลือกอีกมากกับการที่ต้องทำแบบนั้นแต่การที่พี่ต้องตื่นเช้าทุกวันแล้วมานั่งตรงเวลาด่าตูมทุกครั้งที่มาสายมันไม่ใช่เพราะพี่อยากอวดภูมิว่าเป็นเจ้าที่แต่พี่อยากให้ตูมตระหนักถึงและเห็นคุณค่าของงานในวงการนี้พี่คือต้นแบบโดยที่พี่ไม่รู้ตัวนะครับนิ้งถามว่าพี่พีเคมีอะไรอยากจะบอกน้องไหมพีเคไม่พูดได้แต่กลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลมะตูมพูดต่อว่าฟังนะพี่อ่อนแอได้ผิดพลาดได้ล้มได้เจ็บได้พี่พีเคคือมนุษย์ตูมไม่ได้มาสอนพี่นะแต่ตูมอยากให้พี่มองตูมนะนี่คือเด็กคนหนึ่งที่รักพี่มากหนูรักพี่มากหนูชื่นชมทุกคำพูดที่พี่เคยพูดไว้ในสื่อพี่อาจจะพลาดตูมอาจจะพลาดพี่หนิงอาจจะพลาดเราทั้ง3คนอาจจะพลาดในวงการนี้เราอาจจะมีข่าวไม่ดีแต่ท่านผู้ชมครับพวกคุณก็พลาดได้เช่นเดียวกันครับเพราะพวกเราคือมนุษย์มนุษย์มันผิดพลาดได้เสมองานนี้ทำเอาพีเคกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยล่ะครับเพราะรู้เลยว่าตัวเองนั้นเป็นต้นแบบให้กับรุ่นน้องในวงการอยู่แถมมะตูมยังได้ให้กำลังใจเลยว่าทุกคนผิดพลาดได้พีเคเองก็เช่นกันเอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับจะว่ามนุษย์ทุกคนผิดพลาดกันได้หมดแต่เมื่อผิดพลาดแล้วเราได้เรียนรู้และปรับปรุงตัวเองจากข้อผิดพลาดนั้นยังไงมากกว่าที่สำคัญ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ